เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราได้รับภารกิจมาปกป้องประชาชนที่นี่ แต่ได้ข่าวว่ามีพวก skinwalker ที่ชอบปลอมแปลงเป็นมนุษย์อยู่เยอะมากๆเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องพยายามจัดการพวกมันออกไปจากแบบของเราให้ได้นะคะ โดยเราสามารถที่จะเอาศพของตัว skinwalker เนี่ยไปขายได้ราคามาอัปเกรดของแล้วก็อาวุธได้ด้วยนะ ส่วนตัวคลาสนะคะก็จะประกอบไปด้วยคลาสคุณหมอที่จะได้ชุดปฐมพยาบาล สาม อัน คลาสวิศวกรที่เริ่มมาด้วยป้อมปืน หนึ่ง อัน คลาสลูกเสือที่จะเห็นได้ในเวลากลางคืน คลาสนักบวชที่จะมีไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตัวเองได้ คลาสนักวิทยาศาสตร์ที่จะ spawn skinwalker ห้าสิบ ตัวมาป้องกันชาวบ้านได้ คลาสนักสำรวจที่จะมี hook คอยเดินทางได้อย่างรวดเร็ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพลทหาร
สวัสดีครับนายพล
สวัสดี ครับ
<laughs> พวกเราพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับ
เสียงไม่ดังพร้อมไหม
พร้อมครับ
เจ้าชื่ออะไร
ผมพลทหารแดงเข้ารับประจำหน้าที่ครับผม
แล้วเจ้าล่ะพ่อหนุ่มหน้าเทา
ผมพลทหารหน่วยองครักษ์พิทักษ์หน้า JZoracle ครับผม
<laughs> แล้วพ่อหนุ่มสะออนนี่ล่ะ
ครับผมพลทหารพิทักษ์เก้งพลทหารสวยครับผม
โอเค พวกเราเธอทำอาชีพอะไรอ่ะ
ผมขายข้าวแกงมาก่อนครับก่อนที่จะมารับราชการทหารครับผม
ไม่ครับคุณคุณเป็นอะไรคุณเป็นนักบวชไม่ใช่เหรอครับ
ขอโทษครับผมผมลืมไปครับผม
ผมเป็นพลทหารตำแหน่งแบกปูนครับดูจากไรของผมได้ผมสามารถแบกศพไปขายได้ครับผม
คุณใช่เอเลนเดียเกอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ผมรู้จักแต่พี่เสดิร์ดครับผม
<laughs> พ่อหนุ่มร่างสะออนอันแอนนี่ล่ะ คุณเป็นใครอ่ะ
เป็นหมอครับผม
ทุกคนแนะนำตัวเองกันหมดแล้วทำไมหัวหน้ายังไม่แนะนำตัวเองเลยครับ
ฉันมีเครื่องอยู่ที่หัวนะเห็นไหม ฉันรองศาสตราจารย์นายพลด็อกเตอร์นักโทษชายแพทย์หญิงนายสัตวแพทย์เส้นจังฉันเป็นตำแหน่งเนตรนารีฉันมีกล้องส่องทางไกลเวลากลางคืนถ้ามันมาเมื่อไหร่ฉันจะยิงให้หมดเลยฉันปกป้องพวกนายได้ไปพวกเราไปกันเถอะ เขาบอกว่าให้เราปกป้องหมู่บ้านนี้จาก monster พวกมันสามารถที่จะปลอมตัวกลายเป็นมนุษย์ได้รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยเขาเรียกว่า skinwalker เราต้องรอดให้ได้ถึงสิบวันทุกคนมันอยู่ข้างล่างตามมันฉันมาเร็ว
ไหนอุ๊ย
โอเค
ไหนแคทเธอรีนโอเค
ยิงมัน
เร็วๆกระเทยอย่าช้า ทางนี้ทางนี้เว้ย
เออ
อย่าอย่ายิงคนอย่ายิงคนอย่ายิงคน
อย่ายิงคนนะอย่ายิงคน
ยิงผีดิยิงผีดิ
ดูดูดูด้วย ว้าย
ผีหน้าตาเป็นไงอ่ะ
<laughs> คือต้องดูคนที่มันแปลกๆเดินกลับหลังอ่ะ
หน้าตาเป็นยังไงอะ
อ๋อ เดินแปลกๆเดินแปลกๆเรียกหัวหลุดหัวหลุดลุงหัวหลุด
มันจะมีคนหน้าตาแปลกๆโอเค ระวัง มี ลิ้นยาวเวอร์
มันมีระเบิดด้วยอะตุ๊ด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 อะไรอะ
โอ้ ข้างหน้าแล้วเหรอ
เฮ้ยคนสีเขียว
โอ๊ย
ว้าย
โดนกัดเหรอ
ว้ายมีคนตาย มาเลยค่ะพลทหารเข้ามาค่ะทุกคนจะระวังตัวนะ มึงมีคนลอยมาลอยมายิงมันลอย ก้มหน้าก้มหน้ากติดเชื้อแน่ วิแหกมาเลยไปก่อน มีคนทำหน้ายิ้มมานั่นใช่ไหมหน้ายิ้มแบบนั้นน่ะแปลกๆว้ายมันคือคน วิ อึบระวังด้วย
นี่ไง
Yaisong ยิงคนอีกแล้ว
<laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแม่งกลับหลังมาเลยกูยิงแม่งเลยค่ะ เอาเราปล่อยใครเข้าไปวะ
ใหญ่นั่นแหละใหญ่นั่นแหละใหญ่คุณแม่
กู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 
<laughs>
สองยิงอะไรอะสอง
สองยิงพลเมืองดีค่ะ
ฮะฉันทำอีกแล้วเหรอกูจะบ้ามีคนท้องมีคนท้องผู้ชายท้องได้ ไปก่อนผู้ชายท้องได้
มีพี่สวยตรงนั้นได้ยังไงวะน่ะ
เฮ้ยเป็ดอีเป็ดไม่ใช่กับหัว โอเค ว้ายมันเป็นคนอ้าย ไป เฮ้ยอีนี่มันเป็นบ้ามันเฮ้ยน่ากลัว
มือแขนยาวเจ๊หนูหนูสแกนหน้าหนูสแกนหน้าหนูสแกนหน้างานหนูสแกนหน้างาน
อืม
สั่นมาสั่นมามึงสั่นมามึงสั่นมามึงสั่นมา อืมไปก่อนหนึ่งทีกลับหลังมา กลับหลังกลับหลังไม่มีหัว เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะตัวกลางอะ อะไรวะน่ะ อุ้ย อ๋อ
อุ้ยตอนกลางคืนแล้วค่ะ
โอเคทุกคน
ใครเจ็บไหมใครเจ็บไหมให้หมอฉีดยาไหมคะ
เราต้องเก็บศพพวกมันไปขายนะ
ใช่ค่ะขนาดคืนแรกไม่มีอะไร
ใช่ หรอนี่คือแรกเองเหรออีดอกอีกตั้งสิบวันกูจะบ้า
เออใช่ เราต้องไปขายที่ไหนเนี่ย
เอาไปขายที่ธนาคารค่ะทุกคนฉันรู้สึกขนลุกมากปวดขี้ หายใช่ไหมเร็ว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  ระวังยิงคนบริสุทธิ์ด้วยนะ ทุกคนมันมีคนที่หัวหลุดมาด้วยนะพี่สวยปล่อยผ่านไปได้ยังไงคะ
ไม่ได้เจ๊
ช่ำช่
ส่วนมึงเป็นหน่วยสแกนนะมึงทำดีๆดิ
ได้ได้หนูสแกนหนูไปสแกนอ้ายหนู
มีคนหูกลาง เอาคนหูกลางก่อน
กูกลางใครว่ากูปะวะเอาไม่
ำมดหูกลาง
ผู้ชายทองได้ผู้ชายทองได้เออ ป้าแดง ป้าแดง ต้องดูด้วยนะคะต้องดูด้วยนะคะใครเข้ามาเกินระยะห้าเมตรนะคะจะต้องถูกยิงนะคะ
อุ้ยรอดแล้วอุ้ย
ว่าเช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็คใครใครทำเสียงแปลกๆไหม
เราได้ไป
ว้ายว้าย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ว้าย
ระวังยิงมันยิงมันยิงมัน
อะไรอะไร
ยิงมัน เฮ้ยมันมี monster ด้วยเหรอเราเก็บเราเก็บสเก็ตเราเก็บไอ้พวกนี้ไปได้
หลังข้างหลังหลังหลังยัยสองระวังนะ
เฮ้ยข้างหลังก็มีเต็มเลยโอเค
ไปไปพี่ยิงให้ไปไป
ระวังตัวด้วย มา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 เก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของ
ว้ายมา
หลัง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 
ป้าแดงป้าแดง
ปืนมันแย่มาก
รอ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 มึงคุ้มกันกูหน่อย
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ว้ายว้าย
คุกกันอยู่เขาว่าอยู่เขาว่าอยู่เขาว่าอยู่เขา
ว้ายได้สองสองสอง
อะไร
ยิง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 
สอง
อะไรเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ยิงยิง ยิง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 
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนซื้อกับดักซื้อกับดักซื้อกับดัก ทุกคนมันมีกระสุนที่เอาไว้เผลอไปยิงคนประชาชนอ่ะมันจะไม่ยิงนะพี่แจ๊ดอยู่ไหนวะพี่แจ๊ดอ่ะพี่แจ๊ดอยู่ไหนวะ
พี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนสองเห็นปะ
นี่ไง
โอ้โหนาตาชาโรมานอฟลิ้นลิ้นยาวเหรอลิ้นยาวเหรอโอเคค่ะมาเลยค่ะทุกคนค่ะเร่เข้ามานะคะไอเตี้ยไอเตี้ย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 เหรออุ้ยเฮ้ยพลาดชิบหาย อ๋อนี่แน่เก็บศพเก็บศพเลยค่ะพี่แจ๊ดเก็บศพค่ะจังหวะนี้
ได้ได้ได้
ช้อปปิ้ง time ช้อปปิ้ง
ไปค่ะ เดี๋ยวฉันจะป้องกันทุกคนเองเดี๋ยวฉันป้องกันให้เดี๋ยวฉันป้องกันให้
เอาแล้วเอาแล้ว โอเค
โอเคฉัน cover ให้บางส่วนอยู่ตอนนี้
ว้ายอะไรเป็นใครร้องคะ
อุ้ยอุ้ยใครเกี่ยวไว้ฉันสั่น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 
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นติดเชื้อเหรอ
อย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่นตอนนี้
เอารถทอยออกก่อนดิฉันว่าเราต้องกางแถบเอาไว้นะไม่งั้นเราตายกันแน่ๆเลยแหละทุกคน
ฉันขอตังค์มีคนจุบตังค์สปาไปเก็ตเขาจะเอาของไปขายไว้อ่ะ
<laughs> อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ เรามาซื้อมาซื้อตรงนี้ทุกคนทุกคนมานี่มานี่ตามมานี่ตามมาถ้าเรายิงแบบคนประชาชนมันจะไม่ตายค่ะเอาอีชิบหายไม่มีใครคุ้มกันตามมา
คือไปด้วยนะคะมาเร็ว
เองอ่ะ
ไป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 
เฝ้าระวังค่ะพลทหารกระเท
ไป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 
อย่าลืมเปลี่ยน
ยทั้งหลายนี่เลิกลักเลิกลักเลิกลักไปก่อนเลิกลักไป ก้มหน้าเหรอก้มหน้าเหรอก้มหน้าเหรอแขนยาวแขนยาวสั่นสั่นโหลทอยโหลทอยใช่ไหมคะโอ้โหอาหรับอืมอืมแลบลิ้นมาแลบลิ้นลิ้นจุกปากทำไมไม่เข้าใจ ชิบหายแล้วมาซื้อศพกันเถอะแล้วจากวันนี้เตรียมเก็บศพค่ะทุกคนมาเดี๋ยวฉันช่วยเก็บศพเองนี่วันที่สี่แล้วนะ
กูกลับมาตั้งนานแล้วค่ะกูโหนได้ต้องกูอยู่นี่
มันขโมยศพอ่ะไอพวกเนี้ยไอพวกชั่วเดี๋ยวหนูขโมยศพให้บางส่วนแล้วกันเราต้องการเงินมาก หนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่หนูได้หนูได้ เฮ้ย กูกลับบ้านผิดทาง กูกลับผิดทาง
กูก็ว่าวิ่งไปไหน กูวิ่งตามตั้งนาน
พี่แจ๊ดเร็วพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดพี่สวยพี่สวยช่วยน้อง
ไปนู่น
ไม่เชื่อพี่เชื่อพี่อยู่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 
ว้ายมันมาเรื่อยๆเลยจะตายแล้วแพทย์สนามเตรียมตัวช่วยเหลือเตรียมตัวช่วยเหลือเออ บาดเจ็บบาดเจ็บบาดเจ็บเออบาดเจ็บ
คุณหมอสาว standby กลับมากลับมา
ยิงค่ะ
ไปไปกูโหนแล้วโหน
น้องลูกสองน้องลูกสองกลับมาเดี๋ยวคุณหมอฮิวให้
อ๋อเจ็บมากเจ็บมากไม่ไหว thank you ทำไมค่ำคืนนี้มันช่างยาวนานยิ่งนัก และก็ยังมี scope ที่เอาไว้ใช้ส่องได้นะคะว่าใครเป็น skinwalker กันแน่ถ้าใครที่เป็นตัวปลอมจะขึ้นสีแดงให้เห็นชัดเจนเลยโอเคฉันซื้อ เอ ไอ scope เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวหนูช่วยยิงหุยมีคนล้มมีคนล้มระวังระวัง
แพทย์สนามตายคุณแม่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูช่วยกูช่วย
เชี่ยกูไม่มี bandage กูไม่มี bandage กูไม่มี bandage
อุ้ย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 
กู
ใจเย็นป้าแดงป้าแดงโรบูดป้าแดงโรบูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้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 ไปซื้อ
เจ๊
ไม่มีแบนเดดค่ะ
ให้ซื้อให้
โอเค
โอเคพี่กำลัง
ไม่มีอ่ะ
เอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
กำลังซื้อให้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 ไปทุกคนใจเย็น
เฮ้ยฉุบได้ฉุบได้ฉุบได้รอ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 ไปไปไปเอาฉุบไม่ได้ไอชิบหายกูไม่เป็น bandage ปกป้องพี่สวยสุดชีวิต หนูยิงให้หนูยิงหนูยิงดักให้ก่อน
ไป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 
โอ๊ยเกิดแล้วค่ะเกิดแล้วเจ๊
เรายิงตัวเดียวกันถอยถอยมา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 
จะจะไม่หิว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 ป้าแดงหิวไม่ไม่คนละคนละกัน
โอเคปลอดภัยนะกลับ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 ฐานเรากลับฐานเราเต็มยิงเต็มยิง
ทุกคนเห็นว่ามันจะสแกนนะเห็นว่าทุกคนง่ายดี
เห็นแล้วมันใช่ใช่ใช่ดีมาก
แอนกลับ
ยิงแค่สีแดงเท่านั้นน่ะจริงๆแล้ว scope เอ ไอ เนี่ยก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันหมดเร็วมากเลยทุกคนถ้าหมดแล้วแล้วก็เราก็จะไม่สามารถดูซอมบี้ได้อีกต่อไป เอ ไอ ของฉันหมดแล้วอ่ะฉันไม่สามารถสแกนได้แล้วเราต้องสังเกตเองนะทุกคน
อันนี้อันนี้เกตสแกนแล้วจริงเหรอ
โอ้ my god
<laughs> หนูยิงวัดค่ะทุกคน
ว้าย
สอง
โอเคโอเคฝากยิงด้วยนะเดี๋ยวฉันจะไปเก็บศพมาก่อน
ได้ได้สองพี่คุ้มกันให้
เก่งมาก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 ทุกคนเก่งมากเก่งมาก
ไม่ได้การละ ระวังพี่สวยเราพี่สวยระวังนะอยู่ที่พื้นมากเพราะว่ามันจะสามารถฆ่าพี่สวยได้เลย อุ้ยอีสองตัวปลอม โอเคทุกคนเตรียมค่ะ เตรียมแบนเดจมาให้พร้อมนะ
ไปกูขึ้นกูขึ้นกูขึ้นไปช่วยสองโอ้โหชิบหายมองไม่เห็นแล้วสอง
เอานะคะ
มันขโมยเก่งมากเลยอ่ะมันขโมยเก่งมากระวังข้างหลังค่ะไว้อ้า
สองมืดมาก
เอาศพอ้ายอ้าย
พี่ให้อยู่สองพี่ให้สอง
แดง
ไม่สอง
แดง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 เลย
เออ
ไปไปไปคุ้มกันให้ไปไปไป
กาดยิงค่ะกาดยิงค่ะกาดยิงค่ะ
โอเคโอเคชุบชีวิตอยู่ชุบชีวิตอยู่
คุณหมอช่วยด้วยคุณหมอคุณหมอระวังคุณหมอ
แอบกูแอบกูยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยโอเค
โอเคไปค่ะ
สองวิ่งสองวิ่งข้างหลังสอง
เอา สองสองสองเก็บศพด้วยสองเก็บศพมาด้วย
ไปไปไปกลับกลับกลับเก็บศพเก็บศพ
ระวังนะคะ
เฮ้ยเอ้ยระวังระวัง
สีซอยจุเหรอว้าย
ฮึบจุก
โอ้มัน
นี่ไง
จุก
น่ากลัวว่ะ
นี่ไอ้นี่ตัวนี้ไม่ตายนะ
จุกก่อนจุกก่อน
ได้ยิงไว้ได้ได้มองเห็นบ้านมองเห็น
เย้เย้อ้าฉันจะตายอีกแล้วฉันจะตายแล้วพี่แจ๊ด
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เกตเกตลองเกตลองเกตลอง
โอ้ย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 
โอเค กับดัก โอเคกับดักคนวางไว้ตรงไหนวะ ว้าย มันติดกับดักมันติดกับดักมันติดกับดักอ๋อบาดเจ็บฉันบาดเจ็บฉันบาดเจ็บ อ๋อเจ็บมาก กำลังไปเธอกลางวันแล้ว กลางวันแล้ว
สองมาสองมา
สองคนมา หิว
โอเค thank you คุณหมอ ลิ้น
โอ้ยยายสอง
อุ๊ย <coughs> พลทหารก็มีผิดพลาดกันบ้างเธอ โอเคโอเค ลอยมาลอยมาเลยเหรอ คอหักคอหักโอเคลิ้นเปรี้ยลิ้นเปรี้ยเฮ้ยมันมีแต่หัวระวังนะอืมมีแต่หัวเหรอมีแต่หัวเหรอ ไปก่อนหนึ่งทีนะไปก่อนหนึ่งทีนะไปก่อนนี้นะมีคนกำลังวิ่งมาแบบน่ากลัวมากทุกคนค่ะมีพี่แจ๊ด
มึง ฝากอีเจตีเจตีตัวปลอม
เซซี่ตัวปลอมค่ำคืนนี้จะผ่านไปแล้วนะมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆรีบไปเก็บเงินมามันจะขโมยศพไปแล้วอย่าเอาศพไปนะหนูยิงให้อยู่หนูยิงให้อยู่ หนูยิงให้หนูยิงให้อยู่หนูยิงให้อยู่คุ้มกันคุ้มกันว้ายพี่สวยวิ่งวิ่งให้เร็วกว่านี้มันมาแล้ว
โอเคโอเคยิงไว้ยิงไว้เจ๊อุ้ยอุ้ย
อุ้ยจะ
อีกนิด
ลดลด
ได้ป้อมปืนแล้ว
เดียวนิดเดียวเดี๋ยวฉันยิงให้อยู่ฉันยิงให้อยู่
พี่ฝากคุ้มกันด้วยพี่จะไปเอานะ
ได้ไปค่ะนาตาชานาตาชากระสุนหนูหมดกระสุนหนูหมด
ผมไว้ผมไว้ผมไว้พี่มา
มามา
กระสุนหมด เยอะมากค่ะโอ้โหเรายิงให้อยู่ยิง วายวาย
ว้ายอย่ากัดอย่ากัดเอ้ยอย่ากัด
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาลูกไปแล้ว
เดี๋ยวฉันสกัดตรงนี้ให้ก่อน
เก็บเงินไปเก็บเงินไปเก็บเงิน
ได้หรือยังป้อมปืนห้าพันของเราได้หรือยังคะ
มาค่ะทุกคน ทำไมมีป้าแดงสามสี่คนตัวปลอมนี่ฉันโกงไปหมดแล้วอะ มีคนเหยียบแถบมีคนเหยียบแถบมีคนเหยียบแถบเราเสียเงินไปหลายแสนมากตอนนี้เร็วเร็วเร็วรีบรีบเตรียมอาวุธ รีบเตรียมอาวุธเร็ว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 แต่มันเร็วมากนะและเยอะมากด้วยแม่ระวังตัวนะคะทุกคนรีบรีบมานะ
อีนางนี่มันจะเอาเพื่อนมันไปชุบอีซอมบี้น่ะ
ซื้อแล้ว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 
โอ้เขย่าไปเขย่าขวัญมันเขย่าขวัญมันเขย่าขวัญค่ะแม่
มันคู่เหรอ ระวังระวังระวังยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ มาแม่ อาวุธหมดแล้วหนูจะรีบไปเก็บศพทุกคนชิบหายแล้วมันมากันใหญ่เลยอีชิบหาย หนูขอไปขายก่อนหนูไม่มีกระสุนแล้วอะ
ไม่นะเอาเงินกูคืนมาเฮ้ยยิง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 
โดนกินโดน
ยิงปะมัน
ยิงมัน
กิน
ยิงยัง
ยิงยิงไกลยิงอยู่ยิงอยู่ปืนออกเนี่ยให้ยิงยิงยิง
โอเคโอเคดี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 ปะ
เลิศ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 
มาเดี๋ยวหนูช่วยดูข้างล่างเองมาค่ะ หลัง หลังเหรอมีแต่หัวมีแต่หัว มาค่ะมาค่ะมาค่ะ โอเคโอเค มา ไหนดูซิโอเค ใครมาใครมา โอเค ไปค่ะทุกคนเตรียมค่ะเก็บของ มาเดี๋ยวน้องจะคอยป้องกันให้เองแล้วกันนะ
สองป้องกันพี่อยู่ใช่ไหมสองป้องกันพี่อยู่ใช่ไหมสอง
ป้องกันอยู่ป้องกันอยู่ป้องกันอยู่
เออหนูหนูหนูจะพยายามกับพี่
โอ้เต็มลืมเลย
มาเต็มเลยอ่ะมันมาเยอะมากเลยอ่ะ
เต็มเลยอะเยอะมาก
มันเหมือนมันโกรธแค้นอ่ะ มีตัวหนึ่งกำลังจะมาวิ่งระวังข้างหลัง
คบ cover ด้วยเจ๊ cover ด้วย cover ด้วย
มา cover อยู่ค่ะ มาเลยค่ะทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันเป็นพลแม่นปืน ฉันเป็นพลแม่นปืนจากหน่วยซีล
คนแม่นปืนไว้ใจได้แต่ล่อไปแล้วหลายคนเลยผู้บริสุทธิ์
<laughs> ก็แม่นไงคะแต่เข้าประชาชนหมดเลยไม่เป็นไรถึงเราจะเป็นกระเทยแต่เราก็ strong ค่ะวันที่เก้าแล้วทุกคนอีกแค่สองวันเราจะได้กลับบ้านประชาชนจะได้อยู่อย่างปลอดภัยแล้วนะ
อีนี่น่าแปลกๆฉันยิงไปเลยนะ
โอเคหนูเช็คระยะกลางให้อยู่มีคนไม่มีหน้ามีคนไม่มีหน้า
เราจะทำงานเหมือนโรงงานที่บอกว่าคัดสรรของอะมัน
โรงงานปัดไก่ปะ
ค่ะ
โอเคโอเค
อ่าใน feel นั้น
คิว ซี คิว ซี
หัวร้านนี่ผิดปกติไหมคะหัวร้านผิดปกติไหม
เจ๊จะยิงดีๆนะหนูหนู
ไอ้นี่อ๋ออ๋อพี่สวยปิวไปแล้ว
เจ๊อย่าให้มันหลุดมานะเจ๊ดูดูดูตาลายมากหนูบอกเลย
โอเค โอเค โอเค
จริง
ว้ายเผลอยิงคนไปแล้วไม่เป็นไรถือว่าสุ่มดวงแล้วกันนะ
ตัวนะคะหวยออกที่ใครอืม
อืม เช็คหูเช็คหูเช็คหางให้ดีนะคะทุกคน
คิว ซี ทุกคนระวังโดนไล่ออกนะเช็คไม่ดีอ่ะ
ปัดไก่ให้พร้อมค่ะมือปัดไก่อยู่นี่ค่ะ
ตาโอ้โหมันมันแหลกมากเลยค่ะมันมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
มันเยอะอะข้างหลังมันเยอะมากข้างหลังมันเยอะมาก
ไม่ไหวแล้วค่ะมันไม่ไหวแล้วค่ะฉันยิงแค่ข้างหน้าฉันยังไม่รอดเลยตอนนี้ทุกคนค่ะ โลโรกาวินาศบ้าบออะไรก็ไม่รู้
<laughs>
ผ่านแล้ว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 เก็บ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 
เอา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  เอ้ยนี่
อ๋อโอเคทุกคนปลอดภัยไปแล้วมามาค่ะเก็บเก็บศพค่ะเก็บศพค่ะยิงให้อยู่ค่ะยิงให้อยู่ค่ะ ระวังพี่สวยไปอยู่ที่หน้าระวัง
หลบพิษหลบพิษค่ะ
โอ้ยโอ้ my gosh อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ป้าแดงระวังป้าแดงกลับมาก่อน
ว้าย
ป้าแดงล้มเหรอ
ยิงอยู่ยิง
ป้าแดงระวังระวัง
อยู่
เพราะมันปลอมตัวเป็นเราได้นะได้น่ากลัวมากเลยนะคะ มันซ้อนตัวกัน
ใจสองเลิกยิงคนอื่นก่อน
ตุนฟ้ายัง
ไหนต่อหน้าเลยใครจะฆ่ากูมา
เก็บ
กลับเลยไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บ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 
เราไม่ต้องใช้อะไรแล้วนะ
ไปแล้ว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 อีสวยไปแล้วไปแล้ว
ไงดี
เก็บมันนิดนึงก็ได้นะแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาแล้ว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 ไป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 
เดี๋ยวกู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 
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นน่ากลัวมากโอเค
ไปค่ะเยเยเกอร์ไปเลยค่ะ
เอ ไอ กูค้างไปเลยค่ะ
อ่าสองวิ่งไปพี่คุ้มกันให้ไปเลยไปเลยวิ่งไปเลยเชื่อพี่ไว้ใจพี่
นี่ดอก
โรเจอร์รับทราบ รับทราบรับทราบ ไว้ใจพี่โอพระเจ้า
เก็บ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 
โอ้พระเจ้า
ทำไมมันสั่นว้ายกูไหนอะไหนอะพี่แจ๊ดไหนอะไหนอะ
อีตัวบังอีตัวบังอีตัวบังอีตัวจะบังทำไมมึง
ยิงจะยิงจะยิงดิ
โอ้
บังอ่ะ
จะยิง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยพี่สวยแล้วว่ะพี่สวย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอเคโอ้เยอะมากเยอะมากเยอะ
ทำทำทำ
ยิงอยู่ปืนกลปืนกลปืนกลยิงปืนกลให้อยู่
มากเยอะมาก
ไปค่ะไปค่ะพลทหารพลทหารไปค่ะว้าวพลทหาร
ยิงฉ่ำยิงฉ่ำ
ว้าว
ยิงฉ่ำยิงฉ่ำยิงฉ่ำ
อะไรอะไรเสียงไก่ที่ไหน
โอเค
ค่ะ
ทุกคนไปเร็วขายของขายของขายของไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้
เออ
my โอ้ my god กูก็ตื่นเต้น
เอาล่ะพวกนายทุกคนวันนี้พวกนายเก่งมากๆเลยนะพลทหารข้าวแกงพลทหารหน้าเทาและก็พลทหารสะออนวันนี้พวกเราทำได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้ามีการเรียกรับใช้พวกนายต้องมาช่วยพวกประชาชนด้วยนะเข้าใจใช่ไหม
ครับผม
เข้าใจครับผม
ว้ายคุณแม่ออกจากทหารกันดีกว่าไปเลยค่ะไปบาร์เก้งไหม
โอ้เบื่ออะเหนื่อยอะต้องดูแลประชาชนอะไรก็ไม่รู้
ต่อป่าป่าป่าชอบชอบ
นะคะแล้วก็
ว่าเบื่อจังเลย
ว้ายเสื้อผ้าอุ้ย
ผมไปเลี้ยง